สวัสดีครับพี่น้องครับมาแล้วแม่พ่อมาแล้วพี่น้องเอ้ย
มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ
คลิปนี้พาพี่น้องเขาบุกที่เขื่อนอุบลรัตน์ ได้ยินข่าวเพิ่นว่าน้ำแดงมาว่าท่าน
<laughs>
อยู่บ่ได้กันละแม่พ่อก็ได้เตรียมสะดุ้งมาพร้อมปื๊ดมาฮอดพี่น้องเขาหลายหลาย นะครับพี่น้อง หนึ่ง สอง สามกับรถเจ้าของอยู่พุ่นอีกฝั่งพุ่นอีกสองคัน อยู่ฝั่งทางพุ่นแต่ว่าตอนนี้ อีพ่ออีแม่เอื้อยอ้ายน้องนุ่งเขาลงไป ยกสะดุ้งกันเต็มไปเบิดเลย
เจ้ามีแต่
ฮะ
แค่ สิบศอก
เออ
มันก็ควางเท่าไหร่เนี่ย
เจ็ด
เจ็ดศอกเจ็ดเจ็ดศอกน้อยๆ
เจ็ดสองน้อยๆสั่นนี่เฮาว่านี่ครับอ่ะเดี๋ยวตามติดภารกิจแม่ลำเภา นะครับพี่น้องคลิปนี้แม่ลำเภาเรามายกสะดุ้ง
กลางสะดุ้งก่อนกลางสะดุ้งเกิน
โอ้โอ้เรากำลังกางสะดุ้งอยู่เอ้ยเอา
นี่แน่
เป็นไดขาสะดุ้ง
จักเบิ่งกัน
โอ้ขาน่ะอ่อนแห้งโพด
เบิ่งกันเบิ่งกัน
โอ้เอาออกกันมันดีๆ อือหือนะครับพี่น้อง พาพี่น้องเขามากินกับปลาพูนพูนขาหนึ่งกระเกี่ยวแม่ ขาหนึ่งกระเกี่ยว ส่วนพุทธนะครับพี่น้อง ปู๊เพิ่นกำลังยกอยู่นะครับพี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องเข้าเบิ่ง นะครับ เนี่ย ปูนเพิ่นยกอยู่พุ่นหลายนะพี่น้องนะครับเป็นสายอยู่นี่ครับเพิ่นยกนะครับภารกิจ น้ำแดงมายกสะดุ้ง น้ำแดงมาต้องยกสะดุ้งอ่ะลองตั้งมึงด้วย
เด้อ นี่แน่แน่เก็บดีเก็บดี เก็บดีเก็บดีซ้ำนี่ละ
ขาสองขานำบ่งาม
บ่งามก็สร้างแล้ว
เต้
เออบ่งามก็สร้างขอแต่มันเก็บ
โอ้เอาสนะ
ยายการว่าขอแต่มันเก็บ
เต้เอาไปสนะเดิน <laughs> พุ่นน่ะลงไปหายายกันพุ่นปูนพุ่นน่ะพี่น้องอีพ่ออีแม่เฮายกกันอยู่พุ่น
เกือบใส่กัน
ว่าเกิดก่อนเอาของมาพร้อมเด้อ ของเจ้าเอามาพร้อมเดี๋ยวผมจะเป็นผู้พากินพี่น้องเฮาเบิ่งบรรยากาศนะครับการยกสะดุ้งของผู้เฒ่านี่ครับ อีพ่ออีแม่เฮายกอยู่ทั้งพี่นะครับ เอาแล้วแล้วมีพ่อหวานนี่ <laughs> จักว่าของจักว่าคนจักว่าสะดุ้ง
ชุดแดงเด้อมันนี่เด้อ้
โอ บ่ยอมแพ้กันเนี่ยวะ
เออพี่นันทนาการจากลูกสาว
โอ้เอาไปเดิน ไปพาพี่น้องครับเบิ่งบรรยากาศได้ไหมพ่อเราจะลงไปยกสะดุ้ง บู๊ยของน้ำเลยทั้งหมดไม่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  ไม่ไม่ไม่ เอออุ้ยคือขนาดได้บาทนี่ ของแท้ไม่พ่อบาทนี่ แนวมาคักเขาบ่กินก็ได้เพราะว่ากินแล้ว ไอ้มันแนวได้ไหม เออ
อย่าหักนะ
กลัวกะลงหันซะ
อย่าหักอย่าหัก
เออฮึบ
อย่าหัก
อืม โอ้โกงงามของเราตัวละไปเดิน
ตึงตัง
ไอ้พาพี่น้องครับไปเบิ่งบรรยากาศโดยรอบทั่วๆไปนะครับก่อนสิมาหาแม่ลำเภานะครับ อืมเรือเพิ่นไว้จอดเขาฟัง ไว้นะครับพี่น้องบู๊ย บักใหญ่เลยเรือลำบักใหญ่ นะครับพี่น้อง พี่น้องเอาไปเลาะเบิ่งอู้เป็นตะป่าหลายตัวนี้ น้ำแดงมากเลยพี่น้องน้ำขุ่นอัวตัวเลยนี่ครับ น้ำขุ่นอัวตัวเลยโอ้มันไหลเอื่อยๆ อืมเอาอยู่ล้อนี่ก็สิบ่ยกได้อยู่บ่ <laughs> ครับผมเป็นนกเจ้าจ้ะแม่ มาลงนี่ก็ได้ มาลงนี่ก็ได้ ครับพี่ เอ็นแม่ลำพ่อมาลงมายกพี่พี่น้องนี่ครับ นี่ครับ พี่พี่ยกพี่ก็ได้นะครับพี่น้องโอ้นี่ครับ บรรยากาศที่ปล่อยแม่ห้องยกยังไม่ได้ไปถามข่าวคนก่อนว่าเพิ่นได้บ่ นี่ครับพี่น้องหมานบ่พอ
บ่
<laughs> โอ้ยสะดุ้ง
เช้าบาทถึกปลาขาวหน่อยตัวนึง
โอ้หาน้ำบากกระถือปลาขาวหน่อยตัวนึงก็ท่าน อืม นี่ครับ อืมนะครับโอ้ยแนวอันยังเกาะแนวตักปลาดินะ คือดีแท้มาแต่บ้านใดนี่พ่อ
อยู่อำเภอบ้านผือ
อำเภอบ้านผือ
ทั้งหนองคายทั้งกันไปท่าบอ
ป้าจากนี่ไปจักกิโลพ่อ
เอาจักกิโลล่ะ มันร้อย
ร้อยกว่ากิโล
โอ้ยมาลังเทียก็ได้ปิ้งนึงลังเทียก็จังซี่ละ
โอ้ใช่บางนะพ่อยกไอ้ผมมึงจังบาทเอาดินน้ำดำน้ำดำอยู่
ลูกมันก็พอถือเลย
เออ
แต่มันถือไข่อยู่
อุปาทโถ
ห่างพออวดอยู่อันนี้
อึบ
เช้าบาทก็บ่
เอาแล้วถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
ถือตัวนึง
ถึงแล้วเออถือบาทแล้วตัวสองตัวโอ้น้ำแดงมากพี่น้อง
มันรอดซ้ำบ่ล่ะ
มันยังอยู่ยังอยู่ <laughs> ยังอยู่ยังอยู่เออถืออยู่ป้าดีพอแล้วว่าแล้วมาแต่อำเภอบ้านผือมาแต่อุดร อืมน้ำแดงมันไหลเอื่อยเอื่อยเอื่อยลงมา นี่แม่ลงซอกนี่ก็ได้
เออช่างขอลงนี่ก่อน
โอ้ข่อยลงนี่กันมันเอามันยกจืน
แม่ตื้นๆนี่ล่ะปากก็บ่อยู่เลิก
โอ้ยเนาะ
ปากปากปาก
เฮียพ่อกำลังลงมาพี่น้องนี่ครับเอาเบิ่งบรรยากาศบ้านเฮานี่ครับยกสะดุ้งน้ำแดงนี่ล่ะแนวมาผู้เฒ่าฟังทางนี้ก็เอาโอ้อันนี้อีพ่อนั่งยืนยืนทั้งห่างดิพ่อ
ครับ
โอ้อันนี้ยืนทั้งห่างมีแนวยืน
ไม่ยืนก็ยกบ่ได้น้ำเพียงเสีย
โอ้น้ำเพียงข้อไปสั่นแล้วว่าโอ้ต้องได้ยืน นี่ครับ แสดงว่าผู้เฒ่าต้องได้ยืนห่างเพื่อทุกคนตัวนี้ อืม นี่ครับ พี่น้องเฮารอเบิ่งตอนนี้ทางสะดุ้งใหญ่เพิ่นก็กู้กันเบิดแล้วปิดให้ปลาว่างไข่ แต่ว่าสะดุ้งน้อยนี่คือยกได้นะครับพี่น้องโอ้ย แค่เห็ดข้างย่างคิงยิงไว้คือแมงมุมนี่บาดนี้ ปิดให้ปลาไข่ พี่น้องเขาใจคนอาจจะสงสัยแม่นลักอย่างเตอเลยเตเลยนี่อันนี้ลักไทยแพร่เพิ่น แพร่สะดุ้งเพิ่นเวลานั่นคือเพิ่นก็ย้ายมา บุงนั่นย้ายมาน้องนี่จังซี่ อย่างประมาณนี้นะครับพี่น้อง ประมาณนี้นะครับ
ได้ยินเพิ่นซากับมาลองเบิ่ง
โอ้ยินเพิ่นซากมาลองเบิ่งว่าซั่น
เพิ่นว่าน้ำมัน
เออ
ก็บ่
นี่ครับ เอาบรรยากาศร่มเย็นดีดีนะครับพี่น้อง
คัน
อันใดก็พอ
คันซื้อเอาอยู่บ้านเพิ่นก็สิได้หลายกว่าบ้านนี้อยู่
โอ้
ค่ารถร้อยห้าสิบค่า แข็งตีสี
โอ้ นี่ครับเอา อ่าไม่ลองไม่รู้ว่าท่าน นี่ครับ บ่ลองบ่รู้นี่ครับพี่น้องเอาฟังที่นี่โอ้ยกเป็นซ้ายอยู่นะครับ แต่ว่าเพิ่นยืนห่างยก นี่ครับ พอเนี่ยเฮาเพิ่นยืนห่างยกแต่แม่ลำเภามันมีห่างนะหมู่เดี๋ยวหาหมองหมอให้แม่ลำเภายกกับบาทก่อน นี่ครับ โอ้ทางนี้ก็ยืนเลี้ยงแถวกันลาบซาบเลยบาทนี้ เป็นไดน้องหนีพ่ออีแม่ข่อยถือบ่ครับ ถือคักกันมา <laughs> โอ้ย โอ้โอ้ยพุ่นน่ะปลามันบ่อนอยู่รอฟังพี่ ปลามันบ่อนอยู่รอฟังพี่ตัวนี้ โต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  อืมเอา อันนี้โยกด้วยกัน นี่ครับ โอ้โอ้โอ้ พาพี่น้องเขาเวียนไปทั้งหุ่นนะครับ ตั้งปีอีกสี่ หนึ่ง นี่ ป้าเฮ็ดดีมามามาแต่อำเภอบ้านผือน้ำกันเบิดตีแม่เนี่ย อุปาจะขึ้นเหรอครับมาอยู่นี่ โอ้มาคำมายกย่ำขึ้นน้ำนะครับพี่น้อง
ระยะทางร้อยยี่สิบห้าโล
ร้อยยี่สิบห้ากิโลพี่น้องจากอำเภอบ้านผือมาหาเขื่อนอุบลรัตน์นี่ อืมนี่ครับ พี่พ่อแม่เพิ่นเตรียมห่างเตรียมแนวยืนมาพร้อมนี่ครับ โอ้น้ำน้ำแดงกำลังไหลลงมาฮอด เพิ่นกำลังยกสะดุ้งกัน โอ้มีประตูป่า <laughs> ฮึบนี่ยก โอ้ย ตะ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  อ้าว ปื๊ดตัวพี่น้องเฮา นี่แน่เอาบาทถือบาทบ่ นี่ครับ บาทถือบาทบ่ล่ะนี่ครับ อืมเอาบ่ถือกับหันดีทั้งนึง <laughs> ให้ถือกับหัน เอ้ยมามามาไก่คิดคิดว่าที่อยู่จะขึ้นครับนี่
จะคืนเท่าละคืนสองคืนนี่ละ
โอ้ขึ้นสองขึ้นเอาข้าวสารมาพร้อมมันบ่ครับนี่ ข้าวสารมาพร้อมข้าวสารอาหารแห้งมาเตรียมพร้อมพี่น้องหาปลาความมวลความเสื่อนพี่น้องเฮานะครับเพิ่นมาหาอยู่หากิน โอ้พอกินพออยากกะกาบว่าซั่นนะครับ ตุ๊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  โอ้ <laughs> เอาสู้ๆกันนะครับ เดี๋ยวผมย่างไปทั้งพุ่นก่อนพาพี่น้องเฮาเบิ่งไปทั้งพุ่นอีกนะครับ เป็นไงแม่เอ้ย ได้จักโต
สองละเด้อ
ปลาอะไร
ปลา ปลาอีหยังก่อนเพิ่นอันลาบไหม
ปลาซอย
บ่
ปลาตะอีไทยตะเพียน
ปลาตอง
โอ้ปลาตองเอ้า
ปลาตองน้อย
น้อยซ้ำไหน <laughs> น้อยซ้ำไหน
ฟังน้อยฟังน้อย
โอ้แม่
ตัวนึงปลาตองไก่สองตัวแล้วเนี่ยทนนะ
อุปาทแม่การไหนยักโตแล้ว
ตัวนึงปลาสลิดไง
อุปา <laughs> แม่นมัดเลยพี่น้องครับพุ่นน่ะแตกจนจนอยู่ในป่ายีราฟพุ่น
มามา
เอาบุญกับแม่นนี่ก็มีตั้งแต่รถนี่ป้าดโถ่ แม่นใดก็ดอกกระเดือแท้
มันยังไงนี่เป็นยังมันน่ะ
เอายองมียาเผายอง ดุยดุยดุย
นี่การไหว้หมองนีลาเขาเจ้ามัน
ฮึบ เด้
นี่เด้นี่ห้อยคือกันอันยังก่อนนี่เขาเจ้า
อืม
เขาเจ้าเอานี่มัดไว้เนี่ย
อืม
ใช่นะว่าเขาเจ้าเอาอยู่นี่ละว่าสั่นหมานว่าสั่น
อืม อืม โตโตโต เอาดุยแม่ดุยดุยดุย
เอาใจเย็นละปานหูจักอยู่ว่า อันเผาอยู่พี่เด้อ
<laughs>
เอาเผาอยู่พี่ค่ะเผาอยู่พี่เผาอยู่พี
เข้าเยอะเพียวนะ
่
โอ้ขี่ทั้งทั้งเพื่อนนี่ตัวต่อพี่น้องย่างไปนี่ดินหินแก้นแกนคือจะเป็นทางรถเพิ่นแล่นลงเนาะนี่เนาะ ยามน้ำบกเพิ่นแล่นลง
แม่นแท้
<laughs> ดินแก้นแกน
แล่นลงไปพุ่นละพุ่นอ่ะย่ำย่ำย่ำมันดิดแกนน่ะ
อืม อืม
ย่ำมันนั่นย่ำมันน่ะน่ะย่ำน้ำลดน่ะ
ยามน้ำรถ
ไก่นี่ย้ำนี่เลยแล่นไปพุ่นล่ะ
โอ้เนี่ยปีนี้น้ำมันไหล เอายกไหมยก
ยกยก
เอ้ย คือกะเอามันยังคือมันหุบขึ้นนี่สั่น โอ้น้ำมันไหล
โอ้ยถึงสะบัดครับของ
อืมหรือจะปลาข้าวหวานมันจะมีพ่อวะ <laughs> เออเอา
ใจเย็นเย็น ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวนี้น้ำปักตีนแล้ว
อ่า เออ เอา ยกแม่ยก
ใจเต้นบ่วิด
อุปาโตมีการถึงแล้ววันนี้
เต้นสูงปานไหน
โถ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  เป็น ยักโตแล้วแม่
ตัวนึง
โตนึงป่าสวยว่าสั่นมีการได้เอาไม่พ่อเอาแม่
นี่แหละมันมวน
เออมันม้วนมองนี่
มวนมองนี้ละมวนมองนี้ละ
เออ ม้วนมองยกนี่ละ
ไปเลาะใส่มานี่
ปูนี่เบิ่งพาพี่น้องครับพี่เบิ่งให้พี่น้องทางอำเภอบ้านผือเพิ่นมา เพิ่นมาฮอดนี่มื้อคืนนี่เพิ่นก็ได้นอนเพิ่นเฮาก็มายกคือกัน
โอ้ อืม
เพิ่นเพิ่นก็สิบละโตสองโตบาทละฟ้าวก็มีคือกัน มาฮอดนอนเลยว่าซั่นอันนี้ตึงดัง ป้าจะดุงมีพ่อกวบเขาแล้วพี่น้องเหลืออยู่ศอกนึงนี่ล่ะ
โอ้ยน้อยถึงกระปากกระป๋องตัวเก้าละ ไม่มองไปนี่กัน
<laughs> ครับไปเรื่อยๆเพราะว่าอ่ะยกแม่ยก ยกแม่ยกยก คือกะจักบาทได้ไหมยัง อืม
ปลาตะเพียนบักใหญ่เทละปูมันนี่สะดุ้งแล้วซ้ำนั่นเนาะ
อืมอ่ะ ยกไปเรื่อยๆแม่ความมุมานะพยายามเอาคลิปนี้ไว้ซ้ำนี่คลิปหน้าพอกันไหมขอบคุณข้อมูลข้อมูลพี่น้องที่ติดตามช่องลำเภาตะวันพาเพลินนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังแรงใจตามตอนต่อไปพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ต่อไป